เป้าหมายให้ดีขึ้นอีกในระดับที่ 5 กำหนดเวลาชัดเจนย้อนกลับมาที่ข้อ 1 ครับ ลองกำหนดเวลาให้กับมันครับ ข้อ 1 คืออะไรฮะ
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟแล้วก็ มีจำนวนที่นั่ง จำนวนแก้วอะไรแล้วเนาะ
ขาย 500 แก้วต่อวัน
อืม
มีหอพัก100ห้อง
ครับ
มีเงินในบัญชี10 ล้าน
อืม โอเค แล้วก็มีวิธีการมาอยู่แล้ว
ใช่
ทีนี้มาดูนะครับ ข้อ 5 คือกำหนดเวลาชัดเจน เวลาเป็นอีกตัวสำคัญที่จะบีบหัวใจที่สุดนะครับ คือถ้าเกิดเมื่อกี้นี้ผมสอนการตั้งเป้าหมายแบบก้าวกระโดดไปแล้วนะ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการกระโดด ไป 1 เมตรเนี่ย นะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมบอกให้ตั้งเป้าหมายแบบก้าวกระโดดไปอีกนิดนึง โดดประมาณเมตร50นะ คนแรกนะ โดด 1 เมตร คนที่ 2 โดด1เมตร50โดดไปเท่ากันเลยนะ คนละ10 ก้าว คนแรกหรือคนสองใครจะโดดไกลกว่า
สอง
คนสอง คนสองถึงเส้นชัยก่อนแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เป้าหมายของเราตั้งมาเลย แล้วก็กำหนดเวลามา สมัยผมทำงานประจำอยู่เนี่ย มีเพื่อนร่วมงานเนาะ มันก็ประชุมกันนะประชุมประจำเดือนอะไรเงี้ย เพื่อนร่วมงานก็มานั่งข้างๆนะ ค่อยๆนั่งลงนะครับ แล้วก็หย่อนตัวลงบ่นพึมพำว่า
เบื่อ
เหนื่อยเบื่อ เบื่อแก่นะ อายุ50ละ แต่ว่า อยากจะ อดทนอีกสัก5ปีนะ
เกษียณ
จะ early retire 55 แล้วกันนะ
จะเกษียณ55 ใช่ไหม
อดทนอีกสัก5ปี จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบสักที ผมฟังแล้วก็ เราคงไม่นั่งถึง เท่าเขาอะอย่างแรกเลย
เวลามันไกลไป
ใช่ แต่ที่แน่ๆก็คือเพื่อนร่วมงานของผมเนี่ยทำงานด้วยกันนะ อายุก็ห่างกันประมาณ 2-3 ปี เขาก็เสียชีวิตเลยนะ ไม่ต้องถึง50ไม่ต้องถึง40ด้วยนะ
เศร้า จะไปถึงเป้าหมายไหม
ใช่
ตายซะก่อน
เพราะฉะนั้นเราจะตั้งเป้าหมายแบบไร้เวลาเนี่ย มันก็ ไม่มีประโยชน์ ผมก็เลยตัดสินใจเลย ก็ บีบเวลาตัวเองนะ ในการวางแผนออกจากงานเนี่ย ให้มันเร็วที่สุดในชีวิตอ่ะ กลัวว่าจะตายก่อนออกจากงาน
อันนี้ออกก่อน ลาออกก่อน
ครับ
แล้วก็ทิ้งให้เป็นภาระของเมียเอาไม่ใช่แกล้งเล่น
<laughs>
แล้วอันนี้ค่อยออกมาแต่หลายปีอยู่นะประมาณปี2 ปีมั้ง
แล้วมันก็เข้าตรงนี้แหละ คือมันจะมีวิธีการ มีวิธีการ วิธีการ ลองใส่เวลาเข้าไปครับ